สวัสดีครับ TaLk BB Gun EP นี้จะบ้าหรือเปล่า TaLk BB Gun EP นี้ก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับการซื้อแก๊สบีบีกันมาเล่นนะครับว่า แก๊ส อันไหนดีที่สุดเนาะสำหรับคนที่กำลังหาข้อมูลนะครับ อันนี้เป็นการพูดจากประสบการณ์ของเราเองนะจากที่เราเล่นมาประมาณ 80 กว่าปีนะครับ มันก็นานเกินนะเราเล่นมาประมาณ 3-4 ปีนะก็ใช้แก๊สมาหลายยี่ห้อนะครับ ปกติแก๊สที่เราใช้จะเป็นแก๊สแรงเนาะสำหรับบีบีกันนะครับมันต้องมีหลายยี่ห้อนะอย่างตัวเนี้ยมันจะไม่บอกว่ากี่ K นะ กินแก๊ส M Top ตัวนี้นะครับแล้วก็ ET 1000ตัวนี้อะไรอ่ะ Ultra Ford ตัวนี้นะครับ Ultra Ford Ultra Ford ไดโนเสาร์เป็นยี่ห้อที่เราคุ้นเคยกันนะครับ เวลาเราเลือกซื้อแก๊สอะเราอาจจะสงสัยว่าแก๊สอันไหนดีนะวันนี้จะมาเล่าให้ฟังคร่าวๆนะ ก็ ตัวที่ไม่มีบอกนะว่ากี่ K พวกเนี้ยอย่าง ET 1000กับ M Top ตัวเนี้ย มันก็เป็นแก๊สไต้หวันนะครับเป็นแก๊สแรงมาตรฐานนะ มันเหมาะกับปืนแบบไหนนะครับปืนที่เราใช้เล่นกับแก๊ส2ตัวเนี้ยก็จะเป็นปืนก๊อกนะตัวนี้นะครับ ก๊อกพวกไต้หวันก๊อกจีนพวกนี้นะครับ ที่เราใช้คู่กับปืนก๊อกเพราะว่าตัวเฟรมอ่ะมันเป็นพลาสติกนะสำหรับปืนก๊อกแล้วก็แก๊สตัวเนี้ย สไลด์มันไม่ได้ดีดแรงมากนะครับ มันเป็นแก๊ส 12K แหละประมาณ 12K แต่ว่าสไลด์ไม่ได้ดีดแรงมาก เราก็เลยรู้สึกว่าใช้กับปืนก๊อกมันน่าจะโอเคนะครับเพราะว่ามันเป็นพลาสติกเนาะ เวลาสไลด์ดีดอะ ปืนเราก็จะได้ไม่สึกหรอมากนะครับ ถ้าเราใช้แก๊สที่มันแรงมากอะเวลาสไลด์ดีดแรงๆอะ ตัวเฟรมพวกนี้มันอาจจะแตกได้นะเพราะว่าเป็นแค่พลาสติกธรรมดานะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะสำหรับตัวที่ ไม่มีบอกนะว่า ความแรงเท่าไหร่นะครับ ส่วน2อันเนี้ยสีเขียวกับสีส้มตัวเนี้ย จากที่อ่านรายละเอียดคร่าวๆนะมันเป็นแก๊สสูตรเดียวกันนะครับแต่สีส้มตัวนี้มันเป็นแพคเกจจิ้งใหม่นะ เนี่ยเขาจะสวยงามนะครับ 12 kg Top Gas พวกเนี้ย ส่วนตัวเก่ามันจะเป็น เขียนว่า Green Gas นะครับ แต่เป็นแก๊สสูตรเดียวกันนะมาจากที่เดียวกันแล้วก็ รายละเอียดต่างๆอ่ะเหมือนกันเลยนะครับเพียงแต่เปลี่ยนแพคเกจจิ้งใหม่นะ ถามว่ามันแรง มากไหมมันก็แรงมาตรฐานนะแรงเท่ากับ2อันแรกนะ2อันนี้นะ ปืนที่ใช้ก็ใช้กับพวกก๊อกอะไรพวกนี้ได้นะหรือว่าปืนที่เป็น สไลด์โลหะได้นะครับถ้าเราจะเล่นเนาะ นี่คือกลุ่มแรกนะ ส่วนอันที่3ตัวไดโนเสาร์นะ นี่เป็นแก๊สที่เราชอบเป็นการส่วนตัวนะ ทำไมถึงชอบแก๊สไดโนเสาร์นะเพราะว่า แก๊สไดโนเสาร์ว่าเสียงมันจะดังนะเวลาเรายิงอ่ะ เสียงมันจะดังแล้วก็ แรงดีดของสไลด์มันจะแรงนะครับ มันจะมีหลายคุณสมบัติเลยมีแบบ oil free ก็คือไม่มีซิลิโคนนะ แล้วก็แบบมีซิลิโคนธรรมดานะ oil free มันก็มีซิลิโคนนั่นแหละ แต่ว่ามีแค่นิดหน่อยนะครับ ไม่ได้มีเยอะมาก ความต่างก็คือตัวธรรมดา เสียงมันจะดังกว่าตัวที่ไม่มีซิลิโคนนะ แล้วก็ตัวธรรมดาสไลด์ดีดแรงกว่านะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะ ปืนที่เหมาะสมที่จะใช้กับ แก๊สฝาดำพวกนี้นะก็คือ ปืนที่เป็นโลหะทั้งกระบอกอย่างพวก M1911 นะครับ ตัวนี้เป็น Army R31 นะ เพราะว่าสไลด์มันดีดแรงนะครับ สไลด์ดีดแรงมันก็ต้องใช้ปืนที่แข็งแรงนิดนึงนะ สไลด์โลหะ เฟรมโลหะมันต้องแข็งแรงกว่าพลาสติกอยู่แล้วนะครับ คือมันจะได้เปรียบนะ ถ้าเราซื้อปืนที่เป็นโลหะมาเล่นน่ะมันจะได้ทั้ง แก๊สที่มัน แรงมากกับแก๊สเบา มันก็จะเล่นได้นะ ถ้าเป็นแบบทั่วไปนะครับ มันจะคุ้มค่านะ มันจะใช้แก๊สได้หลากหลายนะครับ ส่วนตัวถัดมาก็จะเป็นแก๊ส 14K นะ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะแรงขึ้นมาอีกนะ ถามว่าแรงกว่า 12K มากไหม ก็ไม่ได้แรงมากขนาดนั้นนะ แต่แรงกว่าแน่นอนนะ แรงกว่านิดหน่อยนะ มันก็จะมีคุณสมบัติให้เลือกเหมือนกันนะ no silicone กับมีซิลิโคนนะ ความต่างก็เหมือนกันเลย ตัวธรรมดาก็จะแรงกว่าตัวไม่มีซิลิโคนนะครับ ความรู้สึกเรานะ ใครสงสัยอยากจะลองซื้อมาเล่นก็ ลองซื้อมาเล่นแล้วก็ลองแชร์ได้นะ ประสบการณ์ที่เคยเล่นมา แต่ความรู้สึกเราคิดว่าตัวธรรมดา สไลด์มันดีดแรงกว่า แล้วก็เสียงดังกว่าตัวที่ไม่มีซิลิโคนครับ ปืนที่เหมาะที่จะใช้กับแก๊ส 14K ก็คือ ปืนที่เป็น ลูกสูบหนาๆ อย่างพวก KJ Work นะครับ ตัวนี้เป็น Shadow 2 นะ ทำไมถึงใช้แก๊สแรงนะครับ ก็เพราะว่าปืนมันเซ็ตมาสำหรับยิง CO2 นะ พอเรามายิง green gas อ่ะ ถ้าแก๊สมันเบาเกินไปอ่ะ ปืนมันจะทำงานแบบไม่เต็มระบบนะครับ บางทีสไลด์ดีดไม่สุดเนี้ย กระสุนมันก็จะไม่เข้านะ หรืออาจจะไม่ค้างสไลด์นะ ถ้าเราใช้แก๊สที่มันเบานะครับ แต่ถ้าเราใช้แก๊ส 14K นะครับ เรารู้สึกว่าตัวปืนอ่ะมันทำงานเสถียรดีนะ การดีดของสไลด์มันค่อนข้างที่จะ โอเคนะครับ มันสุดนะ แล้วก็ ลูกสูบมันหนานะครับ มันสามารถใช้แก๊สแรงได้ ถ้าเราไปใช้แก๊สเบาแบบนี้ บางทีปืนไม่ค้างสไลด์นะ ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะ แต่ถ้าถามเราอะเราว่าปืนที่เป็น สไลด์ CNC กับลูกสูบหนาๆควรจะใช้แก๊สที่มันแรงขึ้นมาหน่อยนะ ก็เป็นประมาณนี้นะสำหรับ ความชอบนะครับของแก๊สแต่ละแบบนะที่เรามีนะ คือแก๊สที่ดีที่สุดอะ มันไม่มีหรอกนะ ถ้าถามเรานะ มันขึ้นอยู่กับว่าเราชอบแก๊สอะไรมากกว่านะครับ แล้วก็การดูแลรักษาบางทีมันก็จะมี ให้ดูที่กระป๋องนะครับ แล้วก็ลองอ่านดูนะ สิ่งสำคัญเลยก็คืออย่าให้มันอยู่ในความร้อนนะ ถ้าเป็นแก๊สพวกนี้มันอาจจะระเบิดได้เนาะ เวลาเราวางติดผนังบ้านก็สังเกตดูนะว่าผนังมันโดนแดดหรือเปล่านะ ถ้ามันโดนแดดส่องทั้งวันเงี้ยมันก็จะความร้อนสะสมนะครับ ก็อาจจะระเบิดได้เป็นอันตรายนะ บางยี่ห้อมันก็จะมีวันหมดอายุบอกนะครับ อยู่ใต้กระป๋องนะครับ เนี่ยอย่างตัวเนี้ยก็จะมีวันหมดอายุบอก 2022 ถึง 2027 นะครับ ก็ประมาณ 5 ปีเนาะ แต่ถ้าเล่นจริงๆยังไม่ถึงหรอก 2-3 เดือนก็หมดแล้ว บางทีเดือนเดียวก็หมดแล้วนะ ถ้าเรายิงบ่อยๆนะ แต่ก็ไม่ควรเก็บไว้นานนะพวกเนี้ย เพราะเรารู้สึกว่าเก็บไว้นานๆอ่ะ ความแรงมันน้อยลงนะ เหมือนมันเบาอ่ะ ซื้อมาใหม่แล้วก็ ยิงเล่นหมดแล้วค่อยซื้อใหม่แบบนี้ดีกว่านะครับ เราว่ามันโอเคนะ แก๊สมันจะได้แบบใหม่ตลอดนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับประสบการณ์ของการเล่นบีบีกันสำหรับการเลือกซื้อแก๊สของเราเองนะ ถ้าใครมีคำถามสอบถามเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวขอนอกเรื่องนิดนึงนะ มีใครเล่นกีตาร์ไหม <laughs> ไม่เกี่ยวกับบีบีกันนะอันนี้ มีใครเล่นกีตาร์หรือเปล่านะ พอดีเราเห็นไอ้ตัว tuner ของกีตาร์ตัวตั้งสายอ่ะ มันถูกมากเลยนะ เราเลยลองซื้อมาเล่นดูนะครับ เราก็ไม่ได้เล่นนานนะกีตาร์ ประมาณ เล่นครั้งแรกอายุ14อ่ะ แล้วก็ พักยาวเลยไม่ได้เล่นเลย ก็ประมาณ20กว่าปีแล้ว ก็เลยลองกลับมาเล่นดูนะครับ บางทีเล่นบีบีกันมากๆมันหมกมุ่นเนาะ ก็ลองไปทำอย่างอื่นบ้างนะ ถ้าใครเล่นกีตาร์เดี๋ยว เราอาจจะรีวิวให้ดูนะสำหรับไอ้ตัวเนี้ยเวลาใช้งานมันใช้ไงมันใช้ง่ายมากเลยนะ คือเมื่อก่อนนะ การตั้งสายมันจะ เครื่องตั้งสายมันจะแพงนะ ก็เดี๋ยวเอาไว้ ว่างๆเดี๋ยวรีวิวให้ดูนะถ้าอยากรู้นะถ้าอยากเล่นกันคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะขอบคุณที่รับชม ไปแล้วสวัสดีครับ